คงจะเรียกตัวนะครับมาประจำทางสปก.ก่อนนะครับ ถ้า มีหลักฐานที่เกี่ยวข้องหรืออะไรที่ชัดนี่เขาให้การปฏิเสธนะครับ แล้วก็ต้องการแสดงความบริสุทธิ์ใจ นะครับ
อย่างเรื่องของลายเซ็นนะครับเป็นลายเซ็นของใครมีการ
เขาเล่าว่ายังไง
รับสารภาพไหมครับ
ได้เล่าไหมครับว่าวันที่ไปตรงนั้นไปเพราะว่าอะไรยังไงบ้างครับ
ก็ไปสืบสวนนะครับ มีสายลับนะครับ แจ้งเบาะแสเกี่ยวกับยาเสพติดครับ
ไปกันกี่คน
แล้วก็ทางสื่อมวลชนได้ ไม่ เขาเรียกอะไรไม่ติดใจนะครับ เราจะทำให้ครบถ้วนกระบวนความ
แบบนี้ครับจะมีการขยายผลยังไงบ้างครับ
แน่นอนครับทางผู้บัญชา โดยเฉพาะท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับ ได้มีข้อเท็จจริงและความกระจ่างตรงนี้ครับ มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ผู้เสียหายเขากังวลเรื่องของความปลอดภัยตรงนี้จะดำเนินการยังไงไหม
ยังครับเราได้ตัวอย่างเพิ่งจะได้นะฮะตัวอย่างลายเซ็นนะครับ ก็มาดูว่าใครเกี่ยวข้องบ้างนะครับ คิดว่าคง ไม่นานนะครับ คงจะได้ข้อเท็จจริง แล้วก็ความกระจ่างตรงนี้ครับ
ครับ
มีอะไรเพิ่มเติม
พอแล้ว
อันนี้คือถือว่าสอบปากคำอะไรพูดคุยเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ
ครับวันนี้ก็ ผู้ถูกกล่าวหาทั้งสองนายนะครับ ก็เป็นข้าราชการตำรวจ สังกัดตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีนะครับ ก็ มามอบตัวนะครับ แสดงความบริสุทธิ์ใจ ซึ่งเราก็ได้แจ้งข้อกล่าวหานะครับที่เกี่ยวข้องนะครับ ให้ทั้งสองนายทราบนะครับ เบื้องต้นก็คงจะเรียกตัวนะครับ มาประจำทางสปก.ก่อนนะครับ ถ้า มีหลักฐานที่เกี่ยวข้องหรืออะไรที่ชัดเจนมากกว่านี้นะครับ ก็คงจะเสนอให้ออกจากราชการไว้ก่อนครับ
ถ้ามามอบตัวแสดงว่าไปเรียกรับเงินจากเจ้าของร้านกล้วยทอดจริงนะหรือว่ายังไง
เขามอบตัวนี่เขาให้การปฏิเสธนะครับ แล้วก็ต้องการแสดงความบริสุทธิ์ใจ นะครับ
เขาเล่าว่ายังไง
อย่างเรื่องของลายเซ็นนะครับเป็นลายเซ็นของใครมีการ รับสารภาพไหมครับ
ในการสอบปากคำเขายืนยันว่าไม่ทราบ นะครับ
เขาได้เล่าไหมครับว่าวันที่ไปตรงนั้นไปเพราะว่าอะไรยังไงบ้างครับ
ก็ไปสืบสวนนะครับ มีสายลับนะครับ แจ้งเบาะแสเกี่ยวกับยาเสพติดครับ
ไปกันกี่คนนะครับ
ไป2นาย
ครับ
นะครับ เดิมที่ ทางผู้เสียหายระบุว่าไปกัน4นายเนี่ยไม่ข้อเท็จจริงก็คือไปแค่2ครับ เราตรวจสอบจากกล้องวงจรปิด หลายๆส่วนนะครับ ก็ยืนยันนะครับว่าไปกัน2นายนะครับ
ทางเจ้าของร้านกล้วยทอดเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เอาสติกเกอร์ตัวนี้แหละที่เป็นหัวสิงโตไปให้กับทางร้านเขาแล้วเขาบอกว่าเป็นตำรวจ เขาบอกว่ายังไงไหม
ทางผู้การจากการสอบผู้เสียหายยังไม่ได้ยืนยัน นะครับว่า สติกเกอร์นี้มาจากใครแล้วก็ทั้งสองนายเนี่ยก็ยืนยันนะครับว่าไม่เคยรู้จักกับทางผู้เสียหายมาก่อนไม่เคยเห็นหน้าไม่เคยสัมพันธ์กันครับ
ค่ะหลังจากนี้จะมีการเรียกใครมาสอบปากคำเพิ่มเติมไหมคะ
คงจะเรียกผู้เสียหายนะครับมาสอบปากคำนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะตรวจสอบ ข้อมูลการใช้โทรศัพท์แล้วก็เส้นทางทางการเงินของ ตำรวจทั้งสองนายนะครับเราอยากจะพิสูจน์ทราบ นะครับเพื่อให้สังคมแล้วก็ทางสื่อมวลชนได้ ไม่ เขาเรียกอะไรไม่ติดใจนะครับเราจะทำให้ครบถ้วนกระบวนความครับ
เรื่องของสติกเกอร์เนี่ยครับที่ยืนยันว่าเป็นลักษณะของการเรียกรับอะไรแบบนี้ครับจะมีการขยายผลยังไงบ้างครับ
ครับ แน่นอนครับทางผู้บังคับบัญชา โดยเฉพาะท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับได้มีคำสั่ง นะครับให้พิสูจน์ทราบนะครับเรื่องนี้อย่างจริงจังครับเราจะดำเนินการอย่างดีที่สุดครับขอเวลาให้ตำรวจทำงานนะครับ
ก็มีรายงานว่าในเรื่องของลายเซ็นอย่างเงี้ยครับในเอกสารราชการบางฉบับเนี่ยมีอะไร
ครับ ทางเราได้ไปตรวจเยี่ยมนะครับผมก็ได้ไปด้วยตนเองนะครับก็รู้สึก ดีขึ้นนะครับแล้วก็ ทาง ตำรวจภูธรนนทบุรีนะครับก็ขอให้ความมั่นใจกับทางผู้เสียหายด้วยนะครับว่าเราจะดูแลอย่างดีที่สุดนะครับเพราะว่าเป็นเบาะแสที่ดีนะครับที่เราจะได้ พิสูจน์ทราบหรือ สิ่งต่างๆที่มันไม่ดีอะไรในจังหวัดนนทบุรีครับ
ทำถึงสถานการณ์เรื่องของแรงงานต่างด้าวในพื้นที่นิดนึงครับว่ามันมีจำนวนมากนะหรือมันเลยมีแบบลักษณะสติ๊กเกอร์อย่างเงี้ยออกมาเนี่ยครับ
เรื่องแรงงานต่างด้าวนะครับก็
ในพื้นที่
ทางท่านผู้การเนี่ยท่านก็เน้นย้ำนะครับว่าไม่ให้ตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้องโดยเด็ดขาดนะครับที่ผ่านมาเราก็ยังไม่เคยพบปัญหาและข้อร้องเรียนตรงนี้ครับ ถ้ามีตรงนี้เราจะเข้าไปดูอย่างใกล้ชิดครับ
ลองสรุปในรถมากันกี่คนครับ
สองนายครับ
แล้วสองคนที่เหลือครับที่บอกว่าเป็นพลเรือนครับ
น่าจะเป็นความคลาดเคลื่อนของผู้เสียหายนะครับอาจจะเป็น เสื้อเครื่องแบบที่แขวนไว้ในรถอะไรทำให้ดูเหมือนมาสี่คนครับ
ก็คือสรุปในรถมีสองคนใช่ไหม
สองคนครับพิสูจน์จากกล้องวงจรปิด ที่เกี่ยวข้องแล้วนะครับ
ยืนยันว่าไปที่ร้านนั้นจริงใช่ไหมครับ
แล้ว
ไปจริงเนาะ
ลายเซ็นเป็นลายเซ็นใครคะพี่
ไปที่ร้านไปทำไมครับน้อง เขาไปที่ร้านไปทำอะไรนะครับ
ท่าน
มันเป็นภารกิจอะไรครับ
บอกว่า เขาให้ไปทำอะไรใครเป็นคนส่งไปครับ
มีสายบอกว่ามี
ต้องการอะไร เรื่องสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์ที่รู้เรื่องไหมฮะ
ไม่ได้ครับ
รู้เรื่องนะ
แล้วเราไปจริง เราไปจริงใช่ไหมครับผมเมื่อวานนี้
เครือข่ายยาเสพติดกลุ่มไหนยังไงครับถึงได้ต้องไปที่ร้านกล้วยแขกนั้นนะครับ
ตอบไหมตอบไหม
ถ้ามีการดูเก็ตข้างหลังได้เดี๋ยวโดนโน่น
ย้ายระหว่างการสอบสวนมันจะขาดนะครับ ราชการของคำสั่ง คงจะพ้นจากหน้าที่ครับ ไม่ต้องห่วงครับ ส่วนนโยบายท่านผบ.ตรด้วย อันนี้เป็น ทำกิน เขา ไปต้นสังกัด พาเขา พามา สอบสวน
อย่างนี้กระทบกับเรื่องยาเสพติดที่ร้านกล้วยแขกด้วยไหมครับเพราะว่า น่าจะตื่นตัวกันแล้ว
เรื่องยาเสพติดก็
ที่เขาให้การว่า เป็นภารกิจเกี่ยวข้องกับยาเสพติดใช่ไหมครับ
ก็ ภารกิจตรงนี้ก็ยังไม่ทิ้งก็เขาไม่อยู่ก็มีคนมาทำต่อ